ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่กันในส่วนที่สามของเรื่องนี้แล้ว แล้วก็จะจบบทแล้วนะคะ เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่าจากเมื่อวานสิจากเมื่อวานนะคะคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่า เราเรียนเนี่ยเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสำหรับวันนี้เราจะอยู่ที่ตัวชี้วัดนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่สี่ที่ห้าก็คือ ทดลองออกแบบอธิบายการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม แล้วก็บอกประโยชน์ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม แล้วก็ขนานในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองนะ เราจะอยู่กันในหัวข้อนี้นะคะ อยู่ในหนังสือหน้า เก้าสิบสี่ ค่ะ เด็กๆคนไหนมาแล้วนะ เปิดหนังสือหน้า เก้าสิบสี่ ได้เลยนะ อ่าทบทวนก่อนเมื่อวานสอนไปแล้ว การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้า เรามารู้จักเซลล์ไฟฟ้าก่อน เซลล์ไฟฟ้าก็คือแหล่งกำเนิดของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาเคมีไปเป็นปฏิกิริยา ไปเป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ซึ่งการต่อแบบอนุกรมเนี่ย เราจะเป็นการต่อแบบเรียงถ่านต่อกัน แบบบวกลบบวกลบนะคะ ชนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูในรูปนะ แบบนี้นะคะ ซึ่งการที่มันเรียงต่อกันเนี่ยจะส่งผลให้ค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต่อถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนเข้ากับวงจรไฟฟ้า สังเกตความสว่างของหลอดไฟนะคะ เมื่อเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ย หลอดไฟก็จะมีความสว่างขึ้น แต่ว่าถ้าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนก็จะสว่างเล็กน้อย ค่าของความต่างศักย์ของไฟฟ้าก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แต่ถ้านักเรียนเพิ่มจากหนึ่งก้อนเป็นสองก้อน แบบนี้ ค่าของความสว่างในหลอดไฟก็จะสว่างมากกว่าเดิมนะคะ ค่าความต่างศักย์ก็จะเพิ่มขึ้น โดยวิธีการคิดก็คือเอา ค่าความต่างศักย์ของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมารวมกัน หนึ่งจุดห้า โวลต์บวก หนึ่งจุดห้า โวลต์เป็น สาม โวลต์นั่นเอง อ่า แล้วถ้าสามก้อนก็จะเพิ่มความสว่างขึ้นไปอีก ถูกไหม เป็น หนึ่งจุดห้า บวกกันสามครั้งได้ สี่จุดห้า โวลต์นะคะ อ่า แล้วก็ถ้าสี่ก้อนก็ยิ่งสว่างไปสุดๆเลย แต่การที่เราจะเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าหลอดไฟของนักเรียนค่ะ หลอดไฟของนักเรียนเนี่ย ทนต่อความต่างศักย์นั้นได้เท่าไหร่ ถ้านักเรียนเนี่ยต่อต่อกระแสไฟฟ้าเกินกว่าที่หลอดไฟจะรับได้ หลอดไฟก็จะ ขาดนะคะ แล้วก็จะไม่สว่างเลยนะ หลอดไฟแบบเนี้ยก็จะขาดนะคะ อ่าซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยเราก็จะใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเป็นใส่ใน ใส่ในรีโมทแอร์ใส่ในนาฬิกาปลุกนาฬิกาตั้ง ตั้งโต๊ะนาฬิกาแขวนนะคะแล้วก็ผ่านไฟฉาย
ตั้งครับ
จ้ะ อ่า สวัสดีค่ะครูอภินันท์ครูอภินันท์สวัสดีค่ะ สวัสดีรองสุภวรรณนะคะที่เข้ามาร่วมนิเทศในวันนี้นะคะ อ่ะต่อนะคะตอนนี้คุณครูอยู่ที่หน้าเก้าสิบสี่ค่ะนักเรียนนักเรียนมาดูพร้อมกันเดี๋ยวเราจะทวนนิดนึง ถ้าเราต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็คือการต่อโดยให้อะไรคะ ถ่านไฟฉายวางเรียงต่อกัน ดังภาพด้านซ้ายมือแบบนี้นะจากนั้นเราก็จะต่อเข้ากับสวิตช์ไฟ ต่อเข้ากับสวิตช์ไฟ แล้วก็ต่อเข้ากับหลอดไฟนะคะโดยมีสายไฟเป็นตัวนำทางซึ่งเราสามารถเขียนแผนภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าได้ดังภาพด้านขวามือนั่นเองนะคะแบบนี้นะแทนด้วยสัญลักษณ์ ส่วนการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานก็คือเราจะวางถ่านไฟฉายเนี่ย คู่ขนานกัน โดยขั้วเดียวกันจะอยู่ด้านเดียวกัน นะคะแล้วก็ต่อเข้าในวงจรเหมือนกับการต่อแบบอนุกรมแล้วก็สังเกตทิศทางการไหลก็จะได้แผนภาพดังภาพด้านขวามือของนักเรียนนั่นเองนะคะ อ่าเมื่อวานเราได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่หน้าเก้าสิบห้า วันที่สองกันยานะอุปกรณ์ก็จะมี ถ่านไฟฉายนะคะ อ่า ต่อไปหลอดไฟ แล้วก็สวิตช์ไฟอันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะแต่ถ้ามีเราก็จะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของกระแสไฟฟ้าในวงจรได้นะควบคุมได้ว่าเปิดหรือปิดนะคะแล้วก็สายไฟพร้อมแจ็ค แบบนี้นะคะมีสายไฟพร้อมแจ็คด้วยนะคะวิธีการทดลองเราก็จะต่อทั้งหมดสามแบบแบบแรกก็คือถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนหลอดไฟหนึ่งดวงสวิตช์หนึ่งตัว แบบที่สองถ่านไฟฉายสองก้อนวางเรียงต่อกันสวิตช์หนึ่งตัว
สองแขนมันก็ไม่แตกต่างกันยาย
หลอดไฟ
เพราะว่าขนมันเป็นเงา
หนึ่งตัวนะคะ
ขึ้นมามันก็เลยเป็นเงา
อ่าแล้วก็เด็กๆคะคุณครูขออนุญาตปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ
เงาให้กับผิวหนังผิวหนังเรารู้สึก
ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะแล้วก็แบบที่สามนะคะเราจะต่อถ่านไฟฉายแบบ ขนานนะคะวางเรียงต่อกันแบบขนานกันแบบนี้นะวางบวกอยู่กับบวกลบอยู่กับลบอยู่ในด้านเดียวกันดังภาพด้านล่างนะคะวางขนานกัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวทบทวนก่อนเมื่อวานเราได้ตอบคำถามสำคัญในการทดลองไปแล้วนะคะคำถามสำคัญในการทดลองตอบว่าอะไรนะคะนารินข้อที่หนึ่ง นารินคะคำถามสำคัญในการทดลองของเมื่อวานคืออะไร
การต่อเซลล์ไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าแบบใดที่หลอดไฟฟ้าสว่างที่สุดครับ
อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนคนใดยังไม่ได้เขียนนะคะ คุณครูให้เวลาในการเขียนนะ ขอบคุณนารินมากค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ นักเรียนคิดว่าการต่อถ่านไฟฉายแบบใด ในวงจรไฟฟ้าหลอดไฟสว่างมากที่สุด อันนี้คุณครูให้นักเรียนคาดคะเนคำตอบ
อนุกรม
อ่าหนูหนูคิดว่าการต่อแบบอนุกรมใช่ไหมอนุกรมคือการต่อแบบไหนอ่ะลองคาดคะเนซิ
ของไฟฉาย
หนึ่งก้อน ในวงจรไฟฟ้าหรือสองก้อนวางเรียงต่อกันในวงจรหรือ
สองก้อนเรียงตามต่อกัน
สองก้อนวางขนาน อ่าหนูหนูคิดว่าข้อสองใช่ไหมหนูก็ติ๊กข้อสองคนอื่นจะคิดว่าเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสามก็ได้ อันนี้ขอที่คุณครูนะ คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่สองนะคะ อ่าอันนี้คือของเมื่อวานนะ อ่าเด็กๆคนไหนยังไม่ได้จดก็ให้จดนะคะครูให้เวลา นับหนึ่งถึงสิบนะ ถ้ายังจดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณครูเปลี่ยนแล้วคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอให้หลังจากที่เราเรียนเสร็จค่ะ นับหนึ่งถึงสิบในใจนะ ถ้าใครยังจดไม่เสร็จนะ
โปรแกรม
อ่า
สไลด์เนี่ย
ค่ะ หกแล้วหกแล้วนับในใจได้หกแล้ว อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะ อย่างครูส่งลิงก์ให้นะคะ อ่ะไปต่อนะ แล้วเราก็ได้ดูคลิปการทดลอง เดี๋ยววันนี้เปิดคลิปการทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อเป็นการทบทวนก่อนตอบคำถามนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณครูผัดนะคะที่ ได้การถ่ายให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ทวนนะคะ การทดลอง
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า สำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับจะมีอันดับแรกเลยก็คือถ่านไฟฉายนะครับถ่านไฟฉายถ่านไฟฉาย สองก้อน อ่าเดี๋ยวเรามีแถมให้นะครับเอามาทดลองต่อสักสามก้อนเลย มีหลอดไฟฟ้านะครับหลอดไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีสายไฟสองสายนะครับสายสีแดงกับสีดำ และอีกต่อมาก็คือนะครับ อันนี้เป็นที่รองถ่านนะครับเผื่อกันกันลื่นเอาดินน้ำมันมาลองนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อวงจรไฟฟ้านะครับอันดับแรกนะครับ จะต่อแบบ แบบอนุกรมนะครับ ต่อแบบอนุกรมให้ดูนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนมาในเนื้อหาแล้วต่ออนุกรมต่ออย่างไรเรามาดู ฐานนะครับ ก้อนเดียวดูนะครับ เวลาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า ความสว่างของหลอดไฟจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูนะครับอ้าวสีแดงเข้าที่ขั้วบวกนะครับ สีดำเข้าที่ขั้วลบ ผลจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ
อ่านักเรียนสังเกตที่หลอดไฟนะคุณครูแจ้งแล้ว
อ้าวสีแดงเข้าขั้วบวก สีดำเข้าขั้วลบ ปรากฏว่าหลอดไฟสว่างนะครับ
นะสังเกตที่หลอดไฟนะคะ
สว่างนิดนึง <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลอดไฟสว่างนิดนึง โอเค แต่ถ้าเมื่อเรานะครับ เอาเซลล์ไฟฟ้าหรือว่าถ่านไฟฉายเนี้ยมาเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าต่อแบบอนุกรมนะครับ จะเอาขั้วบวกนะครับขั้วบวกแหมตรงนี้นะครับขั้วบวกดูที่อ่านได้ตรงนี้นะครับขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบ เอาขั้วบวก ต่อเข้าไปยังขั้วลบ เอ เราต่ออ้าวนี่เอาให้ดูขั้วนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้ขั้วบวก ตรงนี้ขั้วลบอ้าวขั้วบวกต่อเข้ากับ ขั้วลบนะครับ อ้าวเป็นถ่านไฟฉายสองก้อนนะครับ สองก้อน เอ เมื่อต่อเข้ากับวงจร
อ้าวสังเกตหลอดไฟเหมือนเดิมค่ะ
ของหลอดไฟฟ้าจะเป็นเช่นไรนะครับ จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงครับ
โอ
ตึ
้
บเอาขั้วสีแดงเข้าขั้วบวกนะครับ
ย
สีขาวเข้าโอ้ยสีดำเข้าขั้วลบ
นักเรียนว่าหลอดไฟเป็นยังไงคะ
ปรากฏว่านะครับ หลอดไฟสว่างมากกว่าเดิมนะครับ สว่างมากกว่าเดิม สำหรับการทดลองต่อไปนะครับ การทดลองที่สองนะครับ เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน เอาฝั่งนะครับ เอาขั้วเดียวกันนะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ ขั้วบวกต่อกับขั้วบวก ขั้วลบต่อกับขั้วลบ เรามาดู ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนหรือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์นะครับ จะดูว่าหลอดไฟจะสว่าง ความสว่างของหลอดไฟจะเป็นอย่างไร เรามาต่อกันเลยนะครับ
อันนี้เทียบให้ดูก่อนนะ
เอนะครับ อ้าว
เทียบกับถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนก่อนนะคะ
หยิบ วงจรไฟฟ้าเข้ามาต่อนะครับ สีแดงต่อเข้าขั้วบวก สีขาวต่อ
สีดำนะคะ
สีดำต่อเข้าขั้วลบนะครับ ปรากฏว่าหลอดไฟสว่าง สว่างนิดนึงนะครับ เอาออกก็จะดับ พอเอาเข้าไปนะครับ ก็สว่าง
สังเกตที่หลอดไฟ
สว่างนิดนึงนะครับ ต่อมา ถ้าเกิดว่าเราเอา เซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์นะครับ หรือถ่านไฟฉายสองก้อนนะครับ ต่อเข้าไปในวงจรจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ อ้าวสีแดงต่อเข้าขั้วบวก สีขาวต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ
อ่าสังเกตเห็นไหมคะว่าหลอดไฟเนี่ยมันสว่างมากหรือสว่างน้อย พอต่อเข้า
ต่อเข้า
กับ
กับขั้วลบ
เห็นไหมคะ พอต่อแบบขนานหลอดไฟก็จะสว่าง เทียบเท่ากับการต่อถ่านไฟฉายเพียงก้อนเดียว เห็นไหมหลอดไฟสว่างน้อยมากเลยอ่ะหลังจากที่เราทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการตอบคำถามหลังทำกิจกรรมหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด กันค่ะเด็กๆอ่ามาดูหน้า เก้าสิบเจ็ด เมื่อวานต่อแล้วอ่ะขอเป็น หนึ่งคนละการพิทยุทธพิทยุทธพิทยุทธจ๋าพิทยุทธยังอยู่ไหมลูก อ่ะข้อที่หนึ่งค่ะ การต่อถ่านไฟฉายในวงจรไฟฟ้าหนึ่งก้อน ความสว่างเป็นอย่างไรคะ
สว่างน้อยครับ หลอดไฟฟ้าส
อ่าสว่างน้อย และถ้าต่อแบบสองก้อนวางเรียงต่อกันล่ะ เธอว่าสว่างมากหรือสว่างน้อย
หลอดไฟฟ้าสว่างมากขึ้นครับ
อ่ามากถูกต้องค่ะ แล้วถ้าวางแบบขนานกันล่ะ ขั้วบวกอยู่ด้วยกันขั้วลบอยู่ด้วยกัน
หลอดไฟ เท่ากับ ต่อต่อเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งก้อนครับ
อ่าก็คือตอบเหมือนข้อที่หนึ่งใช่ไหมหลอดไฟสว่างน้อย เก่งมากครับลูก อ่า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วนะ เปิดไปที่หน้า เก้าสิบแปด ค่ะ คุณครูให้เวลาอีกสักห้าวินาทีแล้วกันในใจของคุณครูนะ หนึ่ง อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ แล้วถ้าใครไม่ทันยังไงเดี๋ยวกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะอย่างครูส่งให้นะ ค่ะ หรือจะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ อ้าวมาตอบคำถามกันดีกว่า มาตอบคำถามกันดีกว่า ข้อที่หนึ่ง อ่าอาทิตย์จ๋า อาทิตย์จ๋าข้อที่หนึ่งถามว่า การต่อถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนและสองก้อนวางเรียงต่อกันในวงจรไฟฟ้า ความสว่างของหลอดไฟเหมือนหรือแตกต่างกันคะ
แตกต่างกันครับ
แตกต่างกันเพราะฉะนั้นตอบอันบน ความสว่างของการต่อหลอดไฟหนึ่งก้อนถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนกับถ่านไฟฉายสองก้อนวางเรียงต่อกันก็คือใครสว่างกว่ากันลูกอาทิตย์ ระหว่างหนึ่งก้อนกับสอง
หลอด สองก้อนครับ
ถูกต้องครับสองก้อนวางเรียงต่อกันอ่ะข้อที่สองขอเปลี่ยนคนถามบ้างนะขอเป็นนนท์นนท์จ๋านนท์ยังอยู่ไหมลูก
ครับ
โอเค ข้อที่สองถามว่าการต่อถ่านไฟฉายสองก้อนเรียงต่อกันกับวางขนานกันความสว่างเหมือนหรือแตกต่างกันครับนนท์
เอ
หนูว่าเหมือนหรือแตกต่างกัน หรือว่าตอบอันบนหรืออันล่างหรือความสว่างเป็นยังไง ใครสว่างกว่ากัน ใครสว่างกว่ากัน ระหว่างสองก้อนเรียงต่อกันกับสองก้อนวางขนานกัน
สองก้อนเรียงต่อกันเหรอ <laughs>
เรียงต่อกันใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าน่ะต่อแบบสองก้อนเรียงต่อกันสว่างมากกว่าสองก้อนวางขนานกันตอบอันบนหรืออันล่าง คุณนนท์นนท์บอกหนูตื่นเต้น
อัน
อันไหนอันบนหรืออันล่างเร็วเร็วเร็วดูมือครูดูมือครู
ล่าง
อันล่างถูกต้อง อ้าว ข้อที่สามในหนังสือหน้าเก้าสิบแปดนะ ถาม ถามพงศกร พงศกรยังอยู่ไหม พงศกรอยู่ไหมครับ งั้นครูขอเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นณัฐกิจละกัน อ่ะณัฐกิจครับ ณัฐกิจข้อที่สาม ข้อที่สามมาดูข้อที่สามนะลูกนะ อ่ะ การต่อถ่านไฟฉายในวงจรไฟฟ้าแบบใด หลอดไฟสว่างมากที่สุด อันที่หนึ่ง
การต่อถ่าน
แบบไหนลูก สองก้อนอะไรนะ
การต่อถ่านไฟฉายสองก้อนเรียงต่อกันในวงจรไฟฟ้า
อ่า ถูกต้องตอบอันที่สองถูกต้องค่ะ
ต่อ
เก่งมาก อ้าว ข้อที่สี่ขอเป็นกนกพร กนกพรจ๋า ได้ยินคุณครูนะคะ กนกพร ได้ยินนะ โอเค ข้อที่สี่ถามว่า การต่อถ่านไฟฉายในวงจรไฟฟ้าแบบใด หลอดไฟสว่างเท่ากันลูก ตอบอันไหน อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม แบบไหน หรือว่าข้อไหนคะ ข้อไหนลูก กนกพร <laughs> ระหว่างหนึ่งก้อนธรรมดากับสองก้อนเรียงต่อกัน หรือหนึ่งก้อนกับสองก้อนวางขนานกัน หรือสองก้อนวางเรียงต่อกันกับสองก้อนวางขนานกันคะ ตอบข้อที่สองใช่ไหมก็คือถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนกับสองก้อนวางขนานกันถูกต้องค่ะ อ่ะต่อมามาดูข้อที่ห้าข้อที่ห้าชวกรชวกรอยู่ไหมชวกร
อยู่ครับ
โอเค ข้อที่ห้าดูโจทย์หน้าเก้าสิบเก้านะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม อนุกรมคือการต่อแบบใดชวกร แบบไหน หนึ่งก้อนธรรมดาสองก้อนเรียงต่อ
ผมไม่รู้จักคำว่าอนุกรมอ่ะครู
อนุกรมใช่ไหมอ่ะแสดงว่าเธอเพิ่งเข้ามาใช่ไหมอธิบายเพิ่มเติมอนุกรมคือการ
ตอบสอง
ใช่แล้วครูผม
ต่อถ่าน
ผมเพิ่งเข้ามา
สอง
ไฟฉายแบบสองก้อนวาง
อ้อย เย็น
เรียงต่อกันอ่ะมีเพื่อนช่วยหน่อยเร็วเพราะฉะนั้นข้อห้าน่าจะตอบอะไร
สอง
ตอบสองมีคนช่วยขอบคุณค่ะตอบข้อสองก็คือการต่อถ่านไฟฉายสองก้อนวางเรียงต่อกันอ่ะขอกลับมาที่พิทยุทธ์ละกันนะพิทยุทธ์กำลังอยู่หน้าจอเลยครูเห็นพอดี
ตอบสาม
โอ้โหมีคนช่วยอีกแล้วข้อที่ข้อที่หกการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานคือการต่อแบบใด
คือการต่อถ่านไฟฉายสองก้อนวางขนานกันในวงจรไฟฟ้าครับ
ถูกต้องอ่าอันนี้ทันนะคะทันนะต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดกันค่ะ ข้อที่เจ็ดสรุปผลจ๋า
ครูครับ ผมไม่ทันข้อหนึ่งครับ
จ๋า อ่าไม่ทันข้อหนึ่งคุณครูย้อนกลับไปให้นะ ทวนนะคะข้อหนึ่งถึงข้อห้าเดี๋ยววันนี้ขอจบที่ข้อเจ็ดละกันเดี๋ยวข้อที่แปดข้อที่เก้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันคราวหน้านะ อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะตอบอันบนแตกต่างกัน ข้อที่สองตอบอันล่างนะคะ ทันนะทันนะข้อที่สามตอบ อันที่สอง ข้อที่สี่ตอบอันที่สองนะคะข้อที่ห้าตอบอันที่ สองและข้อที่หกตอบอันที่สามนั่นเอง ทันนะคะทันนะคะทวนให้นะ อ่ะขอวันนี้ขอจบที่ข้อเจ็ดนะคะและให้ ข้อแปดกับข้อเก้าเนี่ยให้เป็นการบ้านละกันนะแล้วก็อาจจะมีการบ้านท้ายบทด้วยนะวันนี้ อ่ะข้อที่เจ็ดนะคะสรุปสรุปผลการทดลองวันนี้
ครับ
อ่ะเราก็จะไปสรุปว่ายังไงดีเราเรียนเรื่องอะไรการต่ออะไรนะการต่ออะไรนะ การต่ออะไรลูก มองเห็นป่ะ
วงจรไฟฟ้า
อ่าโดยเรา อ่าใช่เราศึกษาอะไรที่มันแตกต่างกัน
การต่อวงจรไฟฟ้า
จำนวน
กับแบบขนานครับ
จำนวนอะไรที่มันแตกต่างกันอ่าก็คือเราต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบขนานโดยเราศึกษาจากเซลล์ไฟฟ้าถูกไหมคะถ่านหนึ่งก้อนถ่านสองก้อนวางเรียงต่อกันถ่านสองก้อนวางขนานกันเพราะฉะนั้นครูขอช่วยสรุปละกันนะคะ ก็จะสรุปว่าจากการทดลองพบว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมอนุกรมเป็นยังไงหลอดไฟเป็นยังไงลูก หลอดไฟเป็นยังไง
สว่างมาก
อ่า
สว่าง
สว่างมากกว่าการต่อแบบ
ไฟฟ้า ขนานนะครับ
ถูกต้องเก่งมากอ่าข้อที่เจ็ดเรียบร้อย อ่าให้เวลาให้เวลาในการจด นับหนึ่งถึงห้าในใจอีกแล้ว อ่า พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
เร็วเกิน
สี่ ครูหนูตื่นเต้นอ่ะ มันลน <laughs> ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไหนครูบอกว่านับแค่ห้าไง ทำไมครูนับถึงสิบ <laughs> อ่ะ
ยี่สิบเลยก็ได้
โอเค เปลี่ยนนะ ใครไม่ทันแคปไว้ ข้อที่แปดนะคะ ครูไปข้อที่แปดนะ เป็นการบ้านละกัน ข้อที่แปดเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย วาดแผนภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม อ่ะคุณครูใบให้ก่อน
เสร็จหมดแล้วครู
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครถ้าใครเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไร ใครยังไม่เสร็จไม่ดูกับครูนะ การต่อแบบอนุกรม อ่ะเราต่อทั้งหมดสามแบบ แบบแรกคือถ่านหนึ่งก้อนหลอดไฟหนึ่งดวงสวิตช์หนึ่งตัว สองถ่านสองก้อนวางเรียงต่อกัน หลอดไฟหนึ่งดวงสวิตช์หนึ่งตัว และแบบที่สามนักเรียนว่าการต่อแบบไหนน่าจะเป็นการต่อแบบอนุกรมคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือแบบที่สาม
แบบที่สอง
ที่สอง
อ่าแบบที่สอง
สอง
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าการต่อแบบอนุกรมคือการต่อแบบที่สอง เขาให้วาดแผนภาพ เพราะฉะนั้นเราจะวาดเป็นรูปถ่านไฟฉายลงไปในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องเป็นสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นก็จะตอบประมาณนี่ พอเข้าใจนะ เดี๋ยวอันนี้ให้ไปทำเป็นการบ้าน
พอเข้าใจ
อ่า ส่วนการต่อแบบขนานก็ก็คือการต่อแบบที่
งอ
แบบที่
สาม
สาม
ที่สาม
อ่า แบบที่สาม เพราะฉะนั้นเราก็จะวาดภาพแบบนี้ลงไป โอเคนะ โอเคนะ อันนี้ให้ไปวาดเป็นการบ้านนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะวาดยังไงกลับไปดูที่หน้าเก้าสิบสี่ได้นะคะ ครูเปลี่ยนนะ ส่วนข้อที่เก้า เขาให้ถาม อ่ะทำตอบด้วยกันเลยก็ได้ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ข้อแรกใช้ได้ไหม ใช้ในการทำแบตเตอรี่ได้ไหม ได้ไหม ใช้ในการทำแบตเตอรี่เคลื่อนที่ได้ไหมคะ เอาถ่านเอาพลังได้
ได้ครับ
อ่ะ ติ๊กลงไปเลย แบบที่สองใส่กระบอกไฟฉายค่ะ โดยให้เอาขั้วบวกขั้วลบมาวางต่อกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ ส่วนข้อที่สามเขาบอกว่าต่อแบบสลับขั้วกันได้ไหมลูก ข้อที่สามได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่เก้าตอบอันบนกับอันล่าง นั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆนะ
อันบนกับอันกลางไม่ใช่เหรอ
ทำเป็นการบ้านได้ นักเรียนก็ไปทบทวนหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งกับหนึ่งร้อยสองนะหน้าไอ้หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งก็คือจำนวนเซลล์ไฟฟ้าที่น้อย ไฟก็จะน้อย หลอดไฟก็จะสว่างน้อย ถ้าจำนวนเซลล์ไฟฟ้ามาก หลอดไฟก็จะสว่างมาก เพราะมันมีพลังงานมากนั่นเอง สรุปง่ายๆ ส่วนการต่อแบบอนุกรมกับการต่อแบบขนานต่างกันก็คืออนุกรมจะทำให้หลอดไฟสว่างได้มากกว่าการต่อแบบขนานนั่นเอง แต่การต่อแบบขนานจะใช้ไฟได้นานกว่าแบบอนุกรมนั่นเองนะคะ อ่ะ การบ้านวันนี้อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง
ไม่เอาไม่เอากัน
หนึ่งร้อยสิบสาม ข้อห้าใหญ่เท่านั้น ข้อห้าใหญ่เท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ